คุณผู้ชมคะเอาเข้าจริงการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบมันจะเกิดขึ้นได้สิ่งสำคัญต้องอาศัยความร่วมมือของผู้เรียนผู้สอนรวมถึงชุมชนและจากกระแสวิชาเรียนของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แน่นอนค่ะเรื่องนี้ทำให้โลกออนไลน์ให้ความสนใจกับเรื่องนี้แชร์ไลฟ์และแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะกลุ่มหนึ่งที่มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะจากแฟนเพจอะไรอะไรก็ครูนะคะตั้งกระทู้ถามถึงว่าอยากเปิดสอนวิชาอะไรดีเป็นวิชาใหม่ในโรงเรียนนะคะเรื่องนี้ค่ะมีสมาชิกแฟนเพจไปร่วมแลกเปลี่ยนหลายประเด็นอย่างน่าสนใจนะคะดิฉันให้ดูคอมเมนต์นี้ค่ะเขาแลกเปลี่ยนว่าทำยังไงให้รวย อันนี้เป็นความเห็นหนึ่งว่าสอนแล้วทำยังไงให้รวยนะคะลองดูอีกหนึ่งความเห็นค่ะเขาบอกว่าการเทรดหุ้นและการลงทุนซึ่งเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่สนใจการเรียนที่มันผสมสิ่งเหล่านี้เข้าไปจะทำได้อย่างไรแอดมินเพจบอกว่าเหล่านี้เป็นภาพการมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับห้องเรียนค่ะ
แล้วแล้วถ้าเราเป็นนักเรียนเราก็อยากเข้าไปเรียนวิชาเหล่านี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราลองมาชวนคุณครูลองออกแบบไหมว่ามันมีเรื่องอะไรที่ ที่เราอยากจะสอนบ้างนักเรียนอยากจะเรียนบ้างเราลองมาตั้งชื่อกันก็ก็เห็นคุณครูมาโพสต์เยอะมากเลยครับแล้วก็เป็นวิชาที่ เอ่อจะว่าไป จะว่ามันไม่มีในหลักสูตรก็ก็ไม่เชิงเพราะว่ามันก็อยู่มันอาจจะอยู่ในหลักสูตรแต่ว่าเรามอง เราอาจจะไม่ได้มองออกมาเป็นเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ครับมันเลยรู้สึกว่าพอเราเอามาตั้งชื่อใหม่แล้วเรารู้สึกแล้วเราทำให้มันรู้สึกว่ามันจับต้องได้อะ แต่ละวิชาก็น่าสนใจเราก็เห็นครูเข้ามามีส่วนร่วมเยอะมากเลยครับ ผมคิดว่าครูควรจะต้องกล้าที่จะมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆว่าเราเราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมคือโอเคในแง่ของการปฏิบัติ ในแง่ของระเบียบมันอาจจะดูยุ่งยากแต่ถ้าเราเราตั้งชื่อไปตั้งแต่ต้นคาบเลยอาจจะเป็นแบบไม่เป็นทางการว่าเรามีชื่อวิชาเนี้ย แล้วเราชวนนักเรียนเข้ามาเรียนผมว่ามันก็มันก็พอจะทำได้ถ้าครูมองหาความเป็นไปได้ก่อน อ่าสองก็คือเมื่อเมื่อทุกคนพยายามมองหาความเป็นไปได้เนี่ย ทุกคนช่วยเหลือกันยังไงในการจะ ทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ก็ก็คิดว่าสองส่วนนี้น่าจะน่าจะควบคู่ไปด้วยกันได้ครับไอไอการที่จะมีวิชาใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ